สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ทางช่อง THT TV จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ สิบเอ็ด อำเภอในจังหวัดเพชรบูรณ์คลิปเดียวครบทุกอำเภอแต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ หนึ่ง อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นอำเภอศูนย์กลางการปกครอง การคมนาคม การศึกษา การแพทย์อุตสาหกรรม และเศรษฐกิจของจังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์แบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบเจ็ด ตำบล สองร้อยยี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด สองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสอง ตารางกิโลเมตร หรือ แปดร้อยแปดสิบจุดแปด ตารางไมล์มีประชากรทั้งหมด สองแสนสี่พันห้าร้อยเก้า คน สอง อำเภอชนแดน อำเภอชนแดนเดิมเป็นท้องที่ส่วนหนึ่งของอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตร ต่อมาทางราชการได้พิจารณาจัดตั้งเป็นตำบลในเขตการปกครองของอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ยกฐานะจากกิ่งอำเภอชนแดน อำเภอเมืองเพชรบูรณ์เป็นอำเภอชนแดน อำเภอชนแดนแบ่งเขตการปกครองออกเป็น เก้า ตำบล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร หรือ สี่ร้อยสามสิบเก้า ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด เจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ คน สาม อำเภอหล่มสัก หล่มสักเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นอำเภอขนาดใหญ่มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้าจุดสาม ตารางกิโลเมตร อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ สี่สิบสี่ กิโลเมตร อำเภอหล่มสักแบ่งเขตการปกครองออกเป็น ยี่สิบสาม ตำบล สองร้อยห้าสิบเอ็ด หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้าจุดสาม ตารางกิโลเมตร หรือ ห้าร้อยเก้าสิบสองจุดแปด ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด คน สี่ อำเภอหล่มเก่า หล่มเก่าตั้งอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอหล่มเก่าตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัด ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบสลับกับพื้นที่สูง จุดที่สูงที่สุดคือภูทับเบิก ซึ่งสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เมตรจากระดับน้ำทะเล อำเภอหล่มเก่าแบ่งเขตการปกครองออกเป็น เก้า ตำบล เก้าสิบเก้า หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด เก้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ตารางกิโลเมตร หรือ สามร้อยห้าสิบแปด ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด หกหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า คน ห้า อำเภอวิเชียรบุรี วิเชียรบุรีเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์ อดีตเป็นอำเภอที่เคยมีอาณาเขตพื้นที่ขนาดใหญ่อีกอำเภอหนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์ และเป็นต้นตำรับของไก่ย่างวิเชียรบุรีเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศ อำเภอวิเชียรบุรีแบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบสี่ ตำบล หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง ตารางกิโลเมตร หรือ หกร้อยสามสิบจุดหนึ่ง ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ คน หก อำเภอศรีเทพ ศรีเทพตั้งอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ เดิมเป็นท้องที่ของอำเภอวิเชียรบุรีทั้งหมด วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ตั้งเป็นกิ่งอำเภอศรีเทพ วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า ยกฐานะจากกิ่งอำเภอศรีเทพ อำเภอวิเชียรบุรี เป็นอำเภอศรีเทพ อำเภอศรีเทพแบ่งเขตการปกครองออกเป็น เจ็ด ตำบล หนึ่งร้อยห้า หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด แปดร้อยสิบ ตารางกิโลเมตร หรือ สามร้อยสิบสองจุดเจ็ด ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด หกหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบสี่ คน เจ็ด อำเภอหนองไผ่ เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสี่ หนองไผ่ได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นกิ่งอำเภอหนองไผ่ และเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหก ได้มีพระราชกฤษฎีกายกฐานะกิ่งอำเภอหนองไผ่ เป็นอำเภอหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่แบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบสาม ตำบล หนึ่งร้อยสี่สิบสอง หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยหกสิบจุดสอง ตารางกิโลเมตร หรือ ห้าร้อยยี่สิบห้าจุดสอง ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ คน แปด อำเภอบึงสามพัน บึงสามพันเป็นอำเภอหนึ่งทางตอนใต้ของจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นอำเภอที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว เนื่องจากมีจุดตัดทางถนนระหว่างทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองหนึ่ง สระบุรี หล่มสัก กับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองสองห้า นครสวรรค์ชัยภูมิ อีกทั้งเป็นอำเภอทางผ่านไปสู่ตัวจังหวัด จึงทำให้สะดวกทั้งการค้าขายและการเดินทางอำเภอบึงสามพันแบ่งเขตการปกครองออกเป็น เก้า ตำบล หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบเก้าจุดแปด ตารางกิโลเมตร หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดหนึ่ง ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด คน เก้า อำเภอน้ำหนาว น้ำหนาวเป็นอำเภอที่ตั้งอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ภูเขาสูง มีเขตป่าอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ประชากรส่วนใหญ่พูดภาษาไทยหล่มเช่นเดียวกับอำเภอหล่มเก่าและอำเภอหล่มสัก อำเภอน้ำหนาวแบ่งเขตการปกครองออกเป็น สี่ ตำบล สามสิบ หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด หกร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตร หรือ สองร้อยสามสิบเก้าจุดสี่ ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบเจ็ด คน สิบ อำเภอวังโป่ง วังโป่งเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์ เคยมีสถานะเป็นตำบลหนึ่งของอำเภอชนแดน จากนั้นได้แยกเป็นกิ่งอำเภอวังโป่ง และมีประกาศกระทรวงมหาดไทยให้ตั้งเป็นอำเภอในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม อำเภอวังโป่งแบ่งเขตการปกครองออกเป็น ห้า ตำบล หกสิบสี่ หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบสาม ตารางกิโลเมตร หรือ สองร้อยเก้าจุดเจ็ด ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด สามหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบเก้า คน สิบเอ็ด อำเภอเขาค้อ วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตั้งเป็นกิ่งอำเภอเขาค้อ ขึ้นกับอำเภอหล่มสัก วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ยกฐานะกิ่งอำเภอเขาค้อ อำเภอหล่มสัก เป็นอำเภอเขาค้อ อำเภอเขาค้อแบ่งเขตการปกครองออกเป็น เจ็ด ตำบล เจ็ดสิบสอง หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด หกร้อยสี่ ตารางกิโลเมตร หรือ สองร้อยสามสิบสามจุดสองหนึ่ง ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด สี่หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบหก คน